ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านดานโญ่ เซียก้าครับออกมายอมรับเกมเมื่อวานว่าเมืองทอง ยุไนเต็ดเล่นไม่ออกนะครับและขอยอมรับว่าเป้าหมายที่จะทุบประจวบส่งท้ายฤดูกาลนี้ให้ได้เช่นกันแหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับหลังจากที่ทัพกิเลนผยองเมืองทอง ยุไนเต็ดบุกไปแพ้นครราชสีมา มาสด้า fc สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ ยี่สิบเก้า ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับกิเลนผยองหมดสิทธิ์ขึ้นไปจบอันดับสามครับพื้นที่โควต้าไปลุยเอเชียแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนแล้วแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านดานโญ่ เซียก้าครับผู้ช่วยผู้สอนของทีมเมืองทอง ยุไนเต็ดได้ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมเลยครับว่าเกมนี้จริงๆเราเล่นไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีใครเล่นดีเหมือนเล่นไม่ออกเราเจอกับทีมโคราชที่เขานี้ครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นเป็นทีมที่เล่นได้ดีกว่าการที่เขาได้สามแต้มในเกมนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมของเขาด้วยและแน่นอนครับเกมหน้าเราเล่นในบ้านครับเกมนี้เราแพ้เราจะต้องชนะในบ้านนัดสุดท้ายให้ได้เพื่อทุกคนกลับมารู้สึกดีเพราะเกมนี้ครับทุกคนรู้สึกแย่ซึ่งเกมที่ผ่านมาที่เราชนะแบงคอกเกมนี้เราก็คิดว่าจะได้สามแต้มเพื่อให้ดูดีขึ้นแต่พอกลับมาแพ้เกมนี้มันไม่ดีเท่าไหร่ทำให้แมตช์หน้าครับเราต้องทำเต็มที่เพื่อเก็บสามแต้มและเชื่อว่าเวลาเล่นในบ้านครับเราทำได้เต็มที่ตลอดเวลาเลยครับและสำหรับเมืองทอง ยุไนเต็ดครับจะลงเตะโปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับสิบสามของตารางในวันพุธที่สี่พฤษภาคมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยครับที่สนามธนดลสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมากันที่ทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อหลังทีมตกชั้นไปแล้วแต่แข้งสุพรรณบุรีเนื้อหอมสุดๆเลยครับเมื่อทีมทลีจ่อที่จะคว้าตัวหลังร่วงตกชั้นเป็นที่แน่นอนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับตกชั้นสู่ไทยลีกสองเป็นที่แน่นอนนะครับหลังเกมที่บุกไปแพ้แบงคอกยูไนเต็ดสองประตูต่อห้าในศึกลีเวอร์ไทยลีกเมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการล่วงสู่ลีกพระรองเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีเลยทีเดียวเลยครับ โดยที่หน้าล่าสุดครับทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม ครับตรงในเครดิตกันด้วยครับได้รับรายงานมาว่านักเตะของช้างศึกยุทธศรีหลายรายครับที่กำลังจะหมดสัญญา ได้ถูกจับจ้องโดยสโมสรดังในไทยลีกเป็นที่แน่นอนเลยครับทั้งแข้งไทยและต่างชาติโดยในฤดูกาลหน้าครับสุพรรณบุรีจำเป็นต้องฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่เยอะทีเดียวหลังจากต้องเสียแข้งตัวหลักออกไปเกินกว่าครึ่งทีมอย่างแน่นอนเลยครับและในขณะที่โดยสองนักเตะครับที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษในขณะนี้ก็คือทางด้านรัชนาถอันระยะไพโรจน์ครับกองกลางเจ้าพ่อลูกนิ่งและทางด้านณัฐพลมาราพันธ์ครับกองหลังตัวเก่งของทีมที่มีรายงานว่ามีทีมไทยลีกระดับรุ่นแชมป์กำลังเล็งดึงตัวไปเสริมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไปเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับมากันที่ทางด้านทางฝั่งของนครราชสีมา มาสด้า fc กันหน่อยครับเมื่อวานก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับเมื่อทางด้านเควินแบล็คเวลล์ครับออกมาชื่นชมนักเตะของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมา มาสด้า fc ครับว่าเจ๋งจริงๆล้มเมืองทองและคว้าชัยสามนัดติดต่อกันเป็นที่แน่นอนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับควันหลงหลังจากที่ทีมพลพรรคของสวรรค์แคทนครราชสีมา มาสด้า fc ครับได้เปิดบ้านเอาชนะเมืองทอง ยุไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเก้า ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้พวกเขาครับมีเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบเก้า นัดขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่เก้าของตารางและเป็นการเก็บชัยชนะสามนัดเกมติดต่อกันในลีกอีกด้วยแหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับล่าสุดกับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับกุนซือของทีมก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่าก่อนเกมนี้เจอสถานการณ์ของทีมมากกว่าครึ่งรวมถึงโค้ชฟิตเนสพากันติดโควิดกันไปหมดดังนั้นครับมันแทบที่จะพลิกแผ่นดินที่จะหาตัวผู้เล่นมาเราก็ต้องส่งผู้เล่นดาวรุ่งขึ้นไปซึ่งเกมนี้ก็ทำผลงานได้ดีผมมีความภาคภูมิใจกับทุกคนในเกมนี้แหละครับและทุกอย่างครับมันเกิดจากการจัดการที่เราซ้อมกันมาอย่างหนักคือทุกคนยืนถูกตามตำแหน่งที่ซ้อมยืนคุมพื้นที่ถึงแม้จะโดนคู่ต่อสู้ผ่านไปได้แต่ผู้รักษาประตูของเราอย่างทางด้านพิสารดอกไม้แก้วก็สามารถจัดการกับลูกเหล่านั้นได้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับทีมของเราแต่ที่ทุกคนครับต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับและซึ่งอย่างไรก็ดีครับตามในเกมสุดท้ายนี้ของลีกครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าทีมของเราน่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นน้อยมากครับเพราะทุกคนต่างทำผลงานได้อย่างเป็นอย่างดีในฐานะที่ผมเป็นคนจัดการทีมก็คงคิดว่ายังคงรูปทรงนี้ไว้เช่นเดิมนะครับและสำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของทางด้านนครราชสีมา มาสด้า fc ครับก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านหนองบัวพิช เอฟ ซี ในวันพุธที่สี่พฤษภาคมนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับก่อนที่จะมีคิวลงเตะในศึกฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบสี่ทีมสุดท้ายที่จะพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคมที่สนามมิตรผลสเตเดียมจังหวัดราชบุรีแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดซีเกมกันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาโน่ พูกิ้งนำทัพช้างศึกซีเกมเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ครับทีมยังได้ห้าผู้เล่นเข้ามาสมทบกับทีมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตองกวินแหละครับโดยเมื่อช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาครับทางด้านมาโน่ พูกิ้งกุนซือของทีมชาติไทยครับได้นำทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีพร้อมด้วยนักเตะที่ได้เข้ารายงานตัวไปเมื่อก่อนหน้านี้ได้เดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรมของทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขที่จังหวัดนนทบุรีเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับนอกจากการเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในวันนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปียังได้ห้าผู้เล่นเข้ามาสมทบกับทีมนำมาโดยทางด้านเจ้าตองกวินอนุศักดิ์เจเพชรวิลเลียมบริโชธีรศักดิ์เผยพิมานและทางด้านจักริดพระพลครับและนักเตะทุกคนจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมทันทีในช่วงของเย็นวันนี้แหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีครับจะได้เริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันเมื่อวันที่ผ่านมาครับณศูนย์ฝึกของทางด้านยามาโอกะฮานาสกะครับอาคาเดมี่และจะเดินทางไปถึงประเทศเวียดนามตั้งแต่วันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมเพื่อลงการแข่งขันมหกรรมซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ